มีเบรกเท้านะครับ เหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับ เบรกมือนะครับ แรงนะครับ นี่เปิดปิดเปิดกุญแจ มาครับ ขับกันเลย กดกุญแจนะครับ บิดคันเร่งเลยนะครับ ตอนนี้จะเป็น low high นะครับ ผมจะกดไปที่ low ก่อน เกียร์เกียร์แช้นะครับ low บิดคันเร่งไปแล้วครับ ครับ เราจะทำการขึ้นเนินกันนะครับ ผมบิดสุดแล้วนะ จากนั้นผมก็จะเปลี่ยนเป็นเกียร์ high นะครับ high แล้วนะครับ ผมจะขึ้นเนินนะครับ
แต่ก่อนก็เปิดประตูพ่อเนาะไม่นี่เข้าได้ประตูเข้าได้ ประตูนู้นก็ได้ได้ละ โยโย่ไปมาประตูเราลูกก็ต้องมีลูก
มีเสียงไฟเลี้ยวด้วยนะครับ